น้องมีย่าว่าพี่ Vivi พริกแหมปลูกพริกใส่กระถางซื้อกระโพดกระโพว่าซั่น โพดโพ บักโมบักแตงใส่ปุ๋ยอะไรพี่ว่าซั่นดูกระถางเล็กๆ ใส่อกใส่ใจใส่นมสด นมสดกับ ยี่ห้ออะไรก็ได้กับไข่ไข่ไข่ เป็นโปรตีนมาดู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 อันนี้สวยมากยาวมากเพราะว่า พี่ใส่ไข่กับนมสด บอกไปแล้วว่าใส่ไข่โปรตีนกับนมสด ไข่ดูสิยาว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  ยาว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  ฝั่งทางนี้ก็ต้นคักทูด ใส่นมสดกับไข่ เอ้า หน้าบ้านไม่มีรถ ดูสิมันก็จะเป็นพุ่มใหญ่ๆถ้าเราใส่นมสดกับไข่มันจะใหญ่ๆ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 โปรตีนและวิตามิน โปรตีนก็คือไข่ไก่ไข่เป็ดอะไรก็ได้นมสดยี่ห้ออะไรก็ได้ นะคะมันก็จะ ออก ดกมากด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 ก ถ้าเป็นพริกพริกก็ดกถ้าเป็นดอกไม้ดอกไม้ก็ดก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  ดอกแดงดอกเขียวไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอกดูสิ สีชมพูสีขาวนี่ Vivi เพาะพันธุ์เองดอกอะไรเนี่ย บ้านเราเรียกดอกอะไรยี่โถหรือยี่โถ <laughs> หอมหอมสีขาวก็สวยสีชมพูก็สวย ดอกแดงดอกเขียวไม่ว่าขอให้มาเป็นดอกเป็นดอก อยู่ที่สวนค่ะ โรแมนติกอยู่ที่สวนใช่ไหมเธอ ฉันอยากจะดูพริกเธอเต็มตู้เย็นแล้วขนาด3กระถางนะนี่ ผักอีตูผักนางตู้ก็สวยว่าซั่น ผักแพ้วก็เลิศ <laughs> ดูสิเด็ดทุกวันเด็ดจนด้วนเด็ดจน เด็ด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  เด็ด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 ทุกวันเด็ดทุกวัน อุ้ยไปเอาเข็มมาร้อย วันนี้วันพระเดี๋ยว Vivi ไปเอาเข็มมาร้อยมาลัย ดอกอุ้ยฝนตกเมื่อคืนนี้ ลมแรงดอกไม้ก็ล้ม มาลอยมาลัย ดอกดาวเรือง10 6 7 8 9 10 10กระถางกระถาง ชอบปลูกดาวเรืองเพราะว่ามันดูแลง่ายดูสิ บานชื่นเซอร์ไพรส์ทำไม มันยังไม่ตายก็จะตายแล้วแล้วก็เก็บสวนแล้วค่ะ น้องมียาว่าป้าดเอื้อยเอาซานเพิ่นว่า ผักอีตูผักนางตูเจ้ากับพริกเจ้าแม่มาคือโพดโพบักโม่บักแตงแถว มาเก็บเอาแม่มาเก็บเอาแม่พูดสิไม่ยกออกเป็นกระถางก็มาเอาเลย ใครจะมายกเอาเป็นกระถาง มากมันเผ็ดแต่ว่าเผ็ดมาก เผ็ดนั่นแหละที่ทำน้ำจิ้มซีฟู้ดอัน ต้นนี้มันสีเขียวชอบเขียวแดง เขียวแดงเขียวแดงดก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 โพดโพบักโม่บักแตงกินเมื่อดอกสามกระถาง กินไม่หมดมาเอาเลย ใครอยากได้ก็มายกไปเลยจ้ะ ผักแพ้วผักแพ้วก็สวยว่าซั่น เลิศมาก เดี๋ยว เอาดาวเรืองไปไหว้พระก่อน บ้านเราวันนี้วันพระเนาะ ดาวเรืองขอให้ลูกจงรุ่งเรืองไอ้กับกาบ ทำไมดำฝนตกทั้งคืนกับกาบเป็ดอาบน้ำในคลอง กับกาบขี้เกียจ